สวัสดีครับชาวราศีตุลยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีตุลหรือชาวราศีตุลสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya นะครับ ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ที่เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับตัวคุณกันบ้าง ไพ่ใบแรกของตัวคุณเองได้เป็นไพ่สามถ้วยนะครับไพ่สามถ้วยเนี่ยบ่งบอกถึงสถานการณ์ว่าในช่วงของเดือนนี้คุณเองอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรู้สึกกับความสัมพันธ์เนี่ยอาจจะเปิดรับเปิดกว้างได้ดีขึ้นเพราะว่าอาจจะมีแนวโน้มของความรักที่อาจจะดูมีความชื่นมื่นนะครับความรักความสัมพันธ์อาจจะดูเหมือนกับมีอนาคตในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะเปิดรับเปิดกว้างกันดีมากกว่าเดิมนะครับอาจจะได้ไปฮันนีมูนกันไปท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาอะไรแบบนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ถึงแม้จะเป็นช่วงในช่วงของเดือนธันวานะครับเป็นช่วงปลายแล้วเนี่ยอาจจะมีการที่อาจจะหยุดพักผ่อนไปเที่ยวในวันปีใหม่วันคริสต์มาสอะไรแบบนี้ก็ได้ถูกไหมครับอาจจะมีการไปเที่ยวสังสรรค์เปิดหูเปิดตาไปต่างประเทศนะครับหรือไปต่างจังหวัดไปเที่ยว ภูเขานะครับอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะเป็นช่วง High Season ของทางอีสานทางเหนืออะไรแบบนี้เนาะก็ไปสัมผัสอากาศเย็นกันหรืออาจจะไปต่างประเทศก็ได้อะไรเงี้ยครับมันก็มีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามาหรือบางคนอาจจะไปเดทกันดีขึ้นนะครับนะมีกิจกรรมร่วมกันไปเที่ยวดูหนังกันนะครับอะไรแบบเนี้ยมันก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยสามถ้วยเนี่ยยังหมายถึงว่าโอกาสดีๆความสุขความสมหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะเป็นเหมือนข่าวดีเข้ามากับในเรื่องของ relationship ได้นะครับถึงแม้บางคนอาจจะยังมีปัญหาความแบบไม่ชัดเจนมีปัญหาในเรื่องของความแบบแบกรับปัญหาอยู่บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์ดูเหมือนยังไม่เก็ตกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อกันหรืออาจจะยังมีบางอย่างที่อาจจะยังไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันบ้างมีการทะเลาะกันบ้างในบางครั้งหรืออาจจะยังมืดแปดด้านกับในเรื่องของความรู้สึกหรือยังแบกภาระอยู่บางคนก็ยังมีแต่อยากจะบอกว่า ปัญหาสิ่งต่างๆมันจะสามารถคลี่คลายแล้วก็ผ่านพ้นไปได้มีไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่หนึ่งดาบนะครับแล้วก็มีไพ่ใบนี้ The Sun หนึ่งดาบกับ The Sun เนี่ยหมายถึงการฟันฝ่าอุปสรรคแล้วเกิด ผลสำเร็จนะครับหรือมีชัยชนะมีความสำเร็จที่ดี The Sun เนี่ยเป็นไพ่ของ ไพ่ที่ดีที่สุดในสำหรับ Rider Waite กับในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ความรักเนี่ยอาจจะมีโอกาสดีๆ มีการเริ่มต้น มีในเรื่องของความสุข ความสมหวัง ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับ หนึ่งดาบคือชัยชนะคือความสำเร็จเนาะ ยังมีไพ่ The World มาด้วย The World เนี่ยหมายถึงอย่างที่บอกว่าบางคนอาจจะมีการแบบไปสังสรรค์ไปท่องเที่ยวไปเดินทางนะครับสองใบเนี้ยมันแปลว่าการสังสรรค์การเที่ยวการเดินทางหรือว่ามีโอกาสที่จะได้แบบมีข่าวดี มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของ commitment มีโอกาสที่จะได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ลงตัว มีโอกาสจะได้ไปฮันนีมูนไปเที่ยว เปิดหูเปิดตาสิ่งต่างๆ น่าจะมีโอกาสที่ดีขึ้น เพราะ The World เนี่ยหมายถึงการสิ้นสุดและการเริ่มต้น และยังหมายถึงว่าเรากับเขาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะมีความ successful ได้กับในเรื่องของความรู้สึก เพราะไพ่ The World เนี่ยมันหมายถึงไพ่ที่ยังเกี่ยวข้องกับในเรื่องของ relationship ตรงที่ว่ามีโอกาสที่เขาจะเป็นคู่ของเราได้ ถ้าตัวเขาเป็นคู่ของเราเขาจะยังอยู่กับเรา แต่ถ้าเกิดเขาไม่ใช่คู่ของเรา เขาก็อาจจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องแบบถูก delete ออกจากสารระบบของความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาได้นะครับ แล้วถ้าเกิดมันมี The Sun มาด้วย ยังไงมันก็มีโอกาสที่จะไปในทิศทางที่แบบ positive ได้ หรือมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตของตัวคุณได้ เนื่องจากอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนะครับ โคจรเล็งกับลัคนาตุลอยู่แล้วนะครับ และดาวพฤหัสบดีเนี่ยมันถอยหลัง ก็อาจจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีถ้าเดินหน้าเต็มๆเนี่ยทุกอย่างจะดีแบบที่พูดนี่เลย แต่ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีกำลังเดินโคจรถอยหลัง อาจจะทำให้ชาวราศีตุลนะครับ ลัคนาตุลอาจจะมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหนื่อย ดูหนักบ้างกับในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูไม่ค่อยได้ดั่งใจ อาจจะมี something wrong มีความรู้สึกวิตกกังวลคิดมากนะครับ หวาดระแวงบ้างบางครั้งนะครับ มีไพ่ The High Priestess มาพร้อมกับไพ่แปดดาบ บางทีเราก็ไม่รู้หรอกว่าบางสิ่งที่เขาอาจจะดูนิ่งเงียบห่างหาย หรือมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาเนี่ยมากระทบกับความรู้สึกของเรา เรามีความรู้สึกว่ามันดูไม่ค่อยชัดเจน มันมีอะไรแบบคลุมเครือ มันมีอะไรดูที่แบบว่าเหมือนเขาค่อนข้างดูไม่สุดกับในเรื่องของความสัมพันธ์แล้วยังดูเหมือนเขายังห่างๆหายๆเงียบๆนะครับ ดูเหมือนไม่ค่อยแบบ พูดอะไรก็ไม่ค่อยอยากจะแบบพูดกับเรานะครับ แบบอยากจะเคลียร์ก็ไม่ค่อยอยากเคลียร์ เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นดาวอริด้วยนะครับ ไปอยู่ในเรือนคู่ครองคนรักเป็นตำแหน่งราชาโชคอยู่ มันแปลว่ามีโอกาสที่จะลงตัวได้แต่เดินโคจรถอยหลัง เลยทำให้อาจจะแบบว่าอริหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรค เวลาไปทับในเรือนคู่เนี่ยนะครับ มันหมายถึงแล้วถอยหลังเนี่ยมันหมายถึงว่าเราอยากจะปรับอยากจะเคลียร์กันเนี่ยมักจะแบบปรับไม่ได้เคลียร์ไม่ลงตัวสักที มันดูแบบมีอะไรชอบมาพากล มันมีอะไรที่มันดูมี something wrong มันเลยทำให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลเลยแบบคิดเยอะคิดมากอะ่ะ เพราะว่าไพ่ The High Priestess มันแปลว่า สังเกตดูนะครับ เป็นราชินีพระจันทร์เนาะ มีเสาหนึ่งสีดำ เสาเสาหนึ่งอะสีขาว มันหมายถึงว่ามันกึ่งกึ่งกลางกลางอะ มันไม่รู้ว่าตกลงแล้วเขาคิดหรือเขาทำอะไร เขามี something อะไรบางสิ่งบางอย่างเราไม่รู้ มีไพ่แบบนี้นะครับ แปดดาบ เราไม่รู้ เราผิด ถูกปิดหูปิดตา ถูกมัดตึง มีดาบล้อมรอบ เรารู้แต่ว่ามันมีแต่ปัญหา มันมีแต่อุปสรรคเข้ามา มันเลยทำให้เราค่อนข้างดูแบบสั่นคลอนกับในเรื่องของความรู้สึกอะเนาะ มันก็เลยทำให้เราแบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็วิตกกังวล เจ็ดดาบมันคือขโมย มันคือแบบเหมือนอาการของเขามันดูลับๆล่อๆ มันดูเหมือนกับว่ามันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาไม่อยากจะเปิดเผยหรือไม่อยากจะพูดไม่อยากจะบอกกับเรานะครับ อะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วอะในเรื่องของดวงชะตาเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกนะครับ รู้แต่ว่าดาวพฤหัสบดีเนี่ยคือดาวอริเนี่ยเวลาโคจรเล็งกับลัคนาแล้วเป็น ตำแหน่งที่ดีคือราชาโชคเนี่ยนะครับ แล้วถอยหลังเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดูเหมือนจะไปในทิศทางที่ดี แต่มักจะเจอปัญหา อริหมายถึงปัญหาหมายถึงอุปสรรคมันไปอยู่ในเรือนคู่ มันเลยทำให้เรารู้สึกอึดอัดใจ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเหมือนจะไปข้างหน้าแต่มันถอยหลังอะนะครับ เพราะดาวพฤหัสบดีถอยหลังในเรือนคู่ มันก็ต้องถอยหลังอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยอาจจะมีประเด็นมีปัญหาที่เราต้องรู้สึกว่าเหนื่อยหนักแบกภาระอยู่ในบางคนน่ะนะครับ แต่สิบไม้เนี่ยแปลว่าการ การแบกภาระแบกความรู้สึก แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้เป็นไพ่เสียนะ เป็นไพ่กลางๆ ถึงแม้เราจะแบกภาระ ถึงแม้เราจะเหนื่อยนะครับ เราก็แค่ต้องวางมันลง ให้เราอะพยายามลด passion ของเราลง สิบไม้เนี่ยแปลว่า passion เราเยอะมาก เรามีความรู้สึกคาดหวังเยอะ เรามีความรู้สึกแบบเฮ้ย จริงๆแล้วอะเขาทำดีกับเราแบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้มาอยู่ดีๆหักดิบเรา หรืออยู่ดีๆก็มาแบบเงียบใส่นะครับ มามีอะไรแบบที่มันดูไม่ชัดเจนแบบเนี้ย เราเลยรู้สึกเสียศูนย์ รู้สึกเหมือนกับมันไม่ค่อยเป็นไปตามสิ่งที่เรานั้นอยากจะให้เป็น เราก็เลยเริ่มรู้สึกว่ามันวิตกกังวลนะครับ แต่มีไพ่ใบนี้คือเด็กถือไม้ เด็กถือไม้ปรากฏขึ้นมาเนี่ยแปลว่าเราอาจจะต้องพยายามค่อยๆประคับประคอง เราอาจจะต้องลด passion ลงมา เด็กถือไม้เนี่ยมันแปลว่าสังเกตดูนะครับว่าจับหนึ่งไม้มันดูสบายๆ มันดูไม่ได้แบก ไม่ได้เหนื่อย ไม่ได้หนักแบบนี้เลย เห็นไหม แบบเนี้ยมันเหนื่อยไหมเออประมาณนี้ครับ แต่เด็กถือดาบเนี่ยแปลว่าเราไม่ต้องแบกรับ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ตกกังวลอะไรมาก ถ้าเกิดเราลดในเรื่องของความรู้สึก passion ลงมาบ้างนะครับ แล้วก็ปล่อยวางกับในเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อเอ่อความรู้สึกอย่าไปแบบ ซีเรียสจริงจัง อย่าไปแบบเหมือน เอ่อ เขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนไปกดดันอะไรประมาณนี้ มีไพ่ใบนี้คือหกดาบ หกดาบคือการปล่อยวาง เราก็ต้องปล่อยวางให้มันเป็นไปตามสิ่งที่มันควรจะเป็น ถ้าเขานิ่ง เขาเงียบ เขาห่าง เขาหาย เราก็อย่าเพิ่งคิดมาก เราก็อย่าเพิ่งวิตกกังวลอะไรที่ไม่เห็น ไม่รู้ อย่าเพิ่งคิด เพราะเดอะ ไพ่ใบนี้ราชินีพระจันทร์บางทีเราคิดไปตามสัญชาตญาณกับในเรื่องของความรู้สึกสิ่งต่างๆ ที่มันอาจจะแบบ ขมุกขมัว แล้วมันทำให้เรารู้สึกชวนไปคิดไปในทางที่มันเป็นแบบทางลบอะทาง negative อะเออประมาณนั้น แต่ถ้าเราปล่อยวางนะครับ แล้วพยายามมี passion น้อยลง มันอาจจะทำให้เราไม่ต้องแบบพยายามมากเกินไปอะนะครับ เราก็ต้องพยายาม healing ตัวเองบ้าง พยายามเปิดรับเปิดกว้างกับความรู้สึกของตัวเอง แล้วค่อยๆดูไปนะครับ ถ้ามันดูไม่ชัดเจน ลองถอยออกจากความสัมพันธ์ไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยๆดูปฏิกิริยาว่าเขารู้สึกยังไงกับเรา ถ้าเขาตามเรา ถ้าเขามีความรู้สึกที่ดีกับเรา หรือเขายังโทรมา หรือเขายังไลน์มา แปลว่าเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับเราอยู่ แต่ถ้าเกิดเราแบบนิ่ง เราเงียบ เราห่าง เราหายไปสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็ยังเงียบใส่เราอีก อันเนี้ยมันเริ่มมีอะไรที่มันแบบมีสัญญาณของความรู้สึกที่อาจจะดูมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ มันอาจจะมี something wrong หรือไม่มี something wrong ก็ได้ อันนี้ยังไม่แน่ใจ เพราะเราไม่ได้แบบมีไพ่ที่สนับสนุนว่าเขามี third party แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่ามันมีไหม มี The High Priestess มากับไพ่ใบเนี้ย แปด ดาบมา มันมีโอกาสอยู่พอสมควรกับ เจ็ด ดาบนี้ด้วยนะครับ มันมีโอกาสเหมือนกันนะ แต่ก็อาจจะสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะมีโอกาสมี something wrong ได้อยู่ แต่คุณอาจจะอยู่ใน ห้าสิบ หรือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นที่ยังไม่มีอกที่ไม่ใช่กับในเรื่องของความรู้สึกประมาณนั้นก็ได้ อันนี้มันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกของเราที่อาจจะคิดไปเอง หรืออาจจะดูมี negative ไปในเรื่องของความรู้สึกเหล่านั้นนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะเขาอาจจะนิ่งก็ได้ เขาอาจจะเงียบก็ได้ หรือเขาอาจจะดูไม่ค่อยแบบเต็มที่กับเรา เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาเปลี่ยนไป พอเขาเปลี่ยนไปใจเราก็ไม่นิ่ง ใจเราก็คิดมาก ใจเราก็ฟุ้งซ่าน มันก็น่าจะเป็นไปตาม step แบบนี้ก็ได้ มันอยู่ที่ว่าตัวเราเองอะนะครับ พื้นเดิมอะ พื้นฐานของเราอะเป็นคนคิดมากไหม วิตกกังวลไหม ถ้าคุณเป็นคนที่คิดมาก เครียด วิตกกังวลอยู่แล้ว บอกเลยว่ามันยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกว่าอยู่ไม่เป็นเลยอะนะครับ เราต้องพยายามปล่อยวาง ต้องพยายาม พยายามแบบอยู่กับตัวเอง รักตัวเอง ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ลงไปดูนะครับ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม บางคนบอกว่า ขนาดตามอยู่ขนาดนี้ แต่ถ้าเกิดเราถอยห่างเนี่ย เขาจะไปเลยไหม บางคือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะไปไหม แต่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยไม่มีใครตอบได้ แต่จะตอบได้ในลักษณะของสิ่งที่บอกว่าไพ่เนี่ยมันมีโอกาสอยู่ว่าเขามีโอกาสที่จะกลับมาได้นะ ถ้าเขายังเป็นคู่ของคุณ มันยังมีข่าวดีอยู่ ถ้าเราเปิดรับเปิดกว้างนะครับ ถ้าเรายังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน ถ้าเรายังมีแบบใจที่ยังมี การเชื่อมั่นในกันและกันน่ะ มันก็ยังพอมีโอกาส มีแนวโน้ม มีทิศทางที่ยังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นประสบความสำเร็จได้ เพียงแต่อาจจะต้องพยายามปล่อยวาง passion ความรู้สึกให้น้อยลงนิดหนึ่ง เพื่อเราจะได้ประคองความรู้สึกไปในทิศทางที่ดี แล้วเราจะได้โอกาสที่จะมีความรักที่มีความ successful ความรักที่อาจจะยังมีโอกาสได้ commitment ได้นะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะ แต่อาจจะต้องแบบมองการไกลในสักระยะหนึ่ง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะครับ รอให้ดาวพฤหัสบดีเดินดีก่อน น่าจะเป็นช่วงประมาณ แปดถึงเก้า มกราคมนะครับ น่าจะโอเคขึ้นกว่านี้ แต่ว่าเดือนหน้าก็ยังคงต้องติดตามอยู่นะครับ ว่าจะมีปัญหาหรืออาจจะต้องมีแบบอะไรที่ดีขึ้นกว่านี้ไหม เดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ